ตะวันมืดแล้วเมื่อไหร่จะพักสักทีนะเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวหัวหน้าก็สั่งให้พักเองนั่นแหละ
ทำไมเราจะต้องมาฟังคำสั่งพ่อค้าด้วยกัน ซ้ำยังยกย่องให้เขาเป็นหัวหน้าอีกด้วย ทำไมเราไม่เป็นหัวหน้าเราเองฮะทำอะไรตามใจชอบบ้างเรา นึกอยากจะพักก็ไม่ได้พักต้องรอฟังคำสั่ง มันจะมากไปหน่อยนะหรือว่าไงสหาย
ก็ไม่ได้มีการบังคับอะไรนี่ พวกเรายกย่องให้เขาเป็นหัวหน้าเองจะหาเรา หากท่านไม่ชอบก็สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบอยากพักก็พักได้เลย คนที่เรายกย่องให้เป็นหัวหน้าคงจะไม่กล้ามาว่าอะไรท่านหรอกนะ
ข้าพเจ้าก็อยากจะทำตามใจชอบเหมือนกันแต่ว่า
มีอะไรอ่ะ
แถวนี้เขาว่าโจรชุมซะด้วย แยกตัวไปตามลำพังเจอมันเข้าจะสู้อะไรมันได้มีแต่จะถูกฆ่าตายเท่านั้น ที่พระเจ้ายอมอยู่ด้วยแล้วก็ยกย่องให้เขาเป็นหัวหน้าเพราะเห็นว่าเขาเป็นคนมีฝีมือเรา
รู้อย่างนั้นก็ไม่น่าจะต้องมาพูดนี่นะ เอ๊ะ นั่นใครขี่ม้าตามมานั่นน่ะ
ฮะ หรือว่าเป็นพวกโจร รีบส่งสัญญาณให้พวกเราข้างหน้ารู้ดีกว่า
อย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะจะให้พวกโจรปล้นก่อนหรือไง
เห็นจะไม่ใช่พวกโจรนะ ถ้าเป็นโจรคงไม่มากันแค่สองคนหรอกนะ
มันอาจจะมาดูลาดเราก็ได้
ถ้ามาดูลาดเราจริง เห็นพวกเรามีมากกว่าอย่างเงี้ยมันก็กลัวแล้ว ฮะ เข้ามาใกล้แล้ว
ท่านพ่อค้า ข้าพเจ้ามีข่าวร้ายจะมาบอก
ฮะข่าวร้าย ข่าวร้ายอะไรกันน่ะฮะ
ข้าพเจ้ามาจากหมู่บ้านอุตรคาม ในระหว่างทาง ข้าพเจ้าทั้งสองพบพวกโจรเป็นอันมาก ขอให้ท่านรีบเร่งเดินทางต่อไป อย่าได้หยุดค้างคืนในดงนี้เป็นอันขาดถ้าพวกท่านเดินทางต่อไป พวกโจรอาจจะตามพวกท่านไม่ทัน ข้าพเจ้าบอกท่านด้วยความหวังดีไปก่อนละ
หยุดไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วเชียว
เกือบอะไรเหรอ
ถ้าหยุดพักตรงนี้ก็มีหวังเจอพวกโจรนะสิ ข้าพเจ้าไม่ควรใจร้อนเลย แล้วนี่จะทำยังไง
ก็รีบส่งข่าวให้หัวหน้ารู้สิ
หัวหน้ารู้แล้วสั่งให้รีบเดินทางต่อไป น่าขอบใจสองคนนั่นอุตส่าห์มาบอกให้รู้
เขาว่าโจรแถวเนี่ยดุซะด้วยสิ มันจับได้แล้วก็เป็นต้องฆ่าแต่มันโหดเหี้ยมอำมหิตนัก
ดีที่เรารู้ตัวซะก่อนไม่ตั้งค่ายพัก เอ๊ะ มีม้าวิ่งตามมาอีก3 ตัว
ฮะพวกไหนอีกอะ
มีอะไรเหรอ
ข้าพเจ้ามาจากหมู่บ้านสักคำระหว่างทางเราสามคนพบพวกโจรมากมาย พวกท่านรีบเดินทางต่อไปอย่าหยุดค้างคืนในดงนี้เป็นอันขาดนะ
ฮะ พวกท่านเห็นพวกโจรเหรอ
เห็นสิเดี๋ยวนี้มาบอกได้ไงเรา
และพวกมันมีแย่ไหม
โอ้ยเยอะแยะเลยเดี๋ยวมันจะมากกว่าพวกท่านสิอีกนะแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าพวกท่านเดินทางต่อไปพวกโจรอาจจะตามมาไม่ทันข้าพเจ้าบอกท่านในความหวังดีนะเนี่ยข้าพเจ้าเลยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ต้องรีบส่งข่าวไปให้หัวหน้ารู้
คิดดูก็แปลกนะ
อะไรแปลกเหรอ
ก็ที่มีคนมาบอกคุณเหมือนกันนะสิสองคนแรกก็พูดอย่างเนี้ย สามคนนี้ก็พูดอย่างเดียวกันอีกอะ ราวกับว่าท่องจำกันมาอย่างนั้นน่ะแหมมันน่าสงสัยจริงๆนะ
อย่าสงสัยอะไรหน่อยเลยนะเขามาบอกก็ด้วยความหวังดี คนเห็นเหตุการณ์อย่างเดียวกันก็ต้องพูดอย่างเดียวกันนี่แหละ รีบให้คนไปส่งข่าวหัวหน้าเร็วเถอะไป
ฮะ ข้าพเจ้าจะให้คนไปส่งข่าวหัวหน้าเดี๋ยวนี้
เป็นไปตามแผนทุกอย่าง <laughs> พวกข้าไม่ยอมหยุดพัก
แล้วจะเอายังไงอะหัวหน้า
ทำตามแผนขั้นต่อไป
งั้นก็เอาเลยที่ช้าอยู่ทำไมเล่า
เฮ้ย ลงมือโจมตีท้ายขบวน
ไปบอกหัวหน้าที่หัวขบวนแล้วเร็ว
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าก็ได้ขึ้นก็ออกมานี่นะ
ไปขบวนโจรปล้นเกิดการต่อสู้กันใหญ่แล้ว
โจรเข้าปล้นแล้วเอาเร็วไปช่วยกัน
ไอ้เออบอกไป
ทุกคนต่อสู้ต้านทาน
ในที่สุดเราก็ชนะ ล้มตายจำนวนมาก ที่หนีไม่ได้ก็มี แต่ก็ช่างมัน เรายึดสินค้าของมันไม่ได้เป็นจำนวนมาก คราวนี้ก็สบายไปอีกนานละ สหายทั้งหลาย ฟังทางนี้ ชัยชนะอันงดงามที่ได้รับคราวนี้ เราได้มาด้วยอำนาจของเจ้าแม่กาลี เราก่อนที่จะเคลื่อนพลออกจากค่าย เราได้บนบานเจ้าแม่ไว้ว่า ถ้าประสบชัยชนะ จะสังเวยเจ้าแม่ในโลหิตจากลำคอหัวหน้าพ่อค้า บัดนี้ เราได้ชัยชนะสมปรารถนาแล้ว เราจะต้องแก้บนเจ้าแม่ เฮ้ยเจ้าสองคนนั่น ไปนำหัวหน้าพ่อค้ามาที่นี่เร็ว
เดี๋ยวได้ดูการสังเวยเจ้าแม่กาลีกันบ้าง เธอยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเรวัตะ
ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็น
ตลอดเวลาที่เธออยู่ที่นี่ ยังไม่มีการสังเวยกันเลย เพิ่งจะมีนี่แหละ แต่ก่อนหน้าที่เธอจะมาอยู่มีการสังเวยเป็นประจำ เธอคิดว่าจะดูได้ไหม
ทำไมจะดูไม่ได้ เรื่องฆ่ากันตาย ข้าพเจ้าก็เห็นมามากต่อมากแล้ว จนรู้สึกชาชินเห็นเป็นของธรรมดา
ใจเธอแข็งแกร่งมากนะเรวัตะ ดูรูปเจ้าแม่กาลีน่ะสิ รู้ไหมว่าปางอะไร
ถ้าข้าพเจ้าทายไม่ผิด เห็นทีจะเป็นปางกระหายเลือด
ถูกแล้ว ยืนแยกเขี้ยวอยู่บนแท่น ท่าทางกำลังโกรธมากทีเดียว รอบแท่นของเจ้าแม่เห็นหรือเปล่าว่าอะไร
กะโหลกคนทำเป็นสังวาน
นั่น หัวหน้าพ่อค้าถูกนำตัวมาแล้ว ดูท่าทางเศร้าหมอง แน่ละคนรู้ตัวว่าจะต้องตาย
เอ๊ะ หัวหน้าพ่อค้าคนนั้น ดูเหมือนว่าจะเคยเห็นหน้ามาก่อน
ฮะ เมื่อกี้เธอพูดอะไรนะเรวตะ ฉันได้ยินแว่วๆ หัวหน้าพ่อค้าคนนั้นเธอก็เห็นหน้ามาก่อนใช่ไหม
ถูกแล้วท่านโกริต หัวหน้าพ่อค้าคนนี้ ดูเหมือนข้าพเจ้าจะเคยเห็นหน้า
และนึกออกหรือยังล่ะว่าเคยเห็นมาก่อนจริงหรือเปล่า และเขาเป็นใคร
ข้าพเจ้าเห็นหน้าไม่ถนัดเลย ตรงนั้นมืดสลัวไปหน่อย ถ้าไฟสว่างกว่านี้อีกสักนิดนึงก็จะดี
ก็ไม่ยากอะไรนี่ เฮ้ยเจ้าคนนั้นน่ะ เอาเนยเหลวลาดเข้าไปในกองไฟดิ
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำท่านโกริตเดี๋ยวนี้
เอาละเนยเหลวถูกราดลงไปในกองไฟแล้ว เปลวไฟลุกโชติช่วง คราวนี้เธอคงเห็นหน้าเฉลยผู้เคราะห์ร้ายถนัดลงนะเทวตา
เห็นถนัดกว่าเก่าจริงๆ แต่ขอเข้าไปดูให้ใกล้กว่านี้สักนิดจะได้ไหม
เข้าไปสิเรวตะ เข้าไปอย่างสงบอย่าเอะอะโวยวาย ฉันจะเข้าไปกับเธอด้วย มีอะไรจะได้เตือนกัน
ขยับตัวเข้าไปใกล้ เพ่งมองดูหัวหน้าพ่อค้าอย่างพินิจพิเคราะห์ ก็ดูเหมือนว่าจะเคยเห็นหน้ากันมาก่อน แต่ว่านานมาแล้ว ยังนึกไม่ออกว่าเป็นใคร อ๋อ จำได้แล้ว เฉลยคนนี้ไม่ใช่ใคร ที่แท้ก็ท่านสุมังคละเอง จริงด้วย สุมังคละคหบดีแห่งกรุงสาวัตถี ที่เคยไปอาศัยอยู่ นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นท่าน เพราะเราแท้ๆมีส่วนวางแผนการปล้นผู้มีพระคุณ การกระทำของเราเป็นที่น่าเสียใจ อีกไม่ช้าแล้วสินะ ท่านก็จะถูกเชือดคอ เพื่อเอาเลือดบูชาเจ้าแม่กาลี โอ้จะทนดูไหวเลยเนี่ย ท่านจะถูกฆ่าอย่างทารุณต่อหน้าต่อตา นั่น เจ้าโจรผู้ประกอบพิธี ถือดาบคมกริบเข้าไปหาท่านสุมังคละแล้ว พิธีก็มันจะเริ่มแล้ว จะทำยังไงดีล่ะ
เรวัตะ เธอเป็นอะไรไปรู้สึกว่ามีความกระวนกระวายอย่างหนักทีเดียว
ถูกแล้วท่านโกริต ข้าพเจ้ากระวนกระวายใจจนแทบจะทนต่อไปไม่ไหวนะ ข้าพเจ้าจะต้องช่วย
เธอจะช่วยใครเรวัตะ
ข้าพเจ้าจะต้องช่วยผู้มีพระคุณ ข้าพเจ้าต้องช่วย
นั่งลงเรวัตะพิธีจะเริ่มแล้ว อ้าว ทำความเคารพหัวหน้าทำไม
ข้าแต่หัวหน้าโจรผู้เจริญ
นั่งลงเรวตะ
ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านผู้เป็นหัวหน้า ขอได้โปรดสั่งระงับพิธีกรรมนี้ไว้ชั่วคราวก่อน
เรวตะ นี่มันเรื่องอะไรกันบอกว่าให้นั่งลง
ท่านหัวหน้า ข้าพเจ้าไม่สามารถทนดูหัวหน้าพ่อค้าต้องถูกจับเชือดคอต่อหน้าต่อตาได้ ขอจงโปรดระงับเถิด
ทำไมเรวตะ
เพราะหัวหน้าพ่อค้าผู้นี้ คือท่านสุมังคละคหบดีแห่งกรุงสาวัตถี ผู้เคยมีพระคุณอย่างสูงแก่ข้าพเจ้า
เรวัตะเรวัตะช่วยเราด้วย
ข้าพเจ้าช่วยท่านผู้มีพระคุณแน่ จงอยู่ในความสงบไว้ก่อน ท่านหัวหน้าผู้เจริญ จงโปรดระงับพิธีนี้เถิด
ระงับไม่ได้เจ้าแม่กาลีจะพิโรธ
ถ้าท่านหัวหน้าไม่สามารถระงับพิธีนี้ได้ ก็ขอได้โปรดฆ่าข้าพเจ้าบูชาเจ้าแม่ แทนท่านสุมังคละคหบดีด้วย ข้าพเจ้ายินดีสละชีวิต เพื่อท่านผู้มีพระคุณคนนี้
เรวตะ เจ้าจะทำลายพิธีสำคัญของเราซะแล้ว
ความจำเป็นหัวหน้า ในเมื่อข้าพเจ้าทำผิด ข้าพเจ้าก็ยินดีรับโทษผิดนั้น สุดแท้แต่ท่านจะเห็นสมควร
ถ้าเจ้าพูดกันแล้ว เจ้าทำผิดมากทีเดียวเรวตะ แต่เอาเถอะ เรื่องของเจ้าก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน เพื่อเห็นแก่เจ้า เราจะระงับพิธีนี้ไว้ก่อน
หัวหน้า เป็นความจริงเหรอเนี่ย
เราเป็นหัวหน้า พูดอะไรแล้วต้องเป็นคำนั้น เจ้าเป็นคนรู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ เราก็รู้จักบุญคุณของเจ้าเหมือนกัน เพราะเจ้าได้ช่วยเหลือเรามามาก เราจะให้อภัยแก่เจ้าครั้งหนึ่ง รวมทั้งเจ้าหัวหน้าพ่อค้านั่นด้วย
เป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับข้าพเจ้า อันความกรุณาของท่านนี้ ข้าพเจ้าจะจารึกไว้ในส่วนลึกของหัวใจ จะจดจำไว้ไม่มีวันลืม
เฮ้ย แกมัดท่านสหบดีแกมัด
เรวัตะ เราเป็นอิสระแล้ว
ข้าพเจ้าดีใจด้วย
ไม่นึกเลยว่า จะพบเจ้าในกลางดงกลางป่าเช่นนี้ ถ้าไม่พบเจ้า ป่านนี้พ่อมาเป็นศพไปแล้วเหรอ เจ้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่และมาได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างคลายปาฏิหาริย์เหลือเกิน พ่องุนงงต่อเหตุการณ์ไปหมดแล้ว เจ้าช่วยให้ความเข้าใจแก่พ่อหน่อยเถอะ หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแต่ความฝันเท่านั้นใช่ไหมเรวัตะ
ไม่ใช่ความฝันหรอก ทั้งหมดนี้เป็นความจริง
ถ้าอย่างนั้นเจ้าเล่าความจริงทั้งหมดให้พ่อฟังหน่อยเถอะ เรื่องราวเป็นมายังไงเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่
ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ นี่แหละ ที่ข้าพเจ้าต้องกลายเป็นโจร แต่ที่ข้าพเจ้าออกจากบ้านมานั้น ไม่มีสาเหตุอะไร เพียงแต่จะออกมาตามหาบิดามารดาเท่านั้น
เพื่ออยากออกมาตามหาบิดามารดาแค่นี้ ชีวิตก็เลยต้องหันเหกลายเป็นโจร ไม่น่าเลย
ข้าพเจ้าต้องขออภัย ออกจากบ้านมาไม่ได้บอกให้ท่านรู้
เรวัตะเอ๋ย พ่อยินดีให้อภัยทุกอย่าง ในการกระทำของเจ้า กลับไปอยู่กับพ่ออีกเถอะ พ่อจะให้ทรัพย์สมบัติและความสุขแก่เจ้าอย่างเพียงพอ เจ้าจะมีความสุขยิ่งกว่าเป็นโจรปล้นสะดมเขา ไปอยู่กับพ่อเถอะนะเรวัตะ
ข้าพเจ้าไปอยู่กับท่านไม่ได้
ทำไมล่ะเรวัตะ
ข้าพเจ้าเป็นคนชั่วไปนะ ข้าพเจ้าเป็นผู้สกปรกทั้งกายและใจ ไม่สมควรจะอยู่ร่วมสังคมกับผู้ดีอย่างท่าน
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเรวัตะ
ความจริงเป็นอย่างนั้น ข้าพเจ้าเป็นโจรปล้นคนมามากต่อมาก ความผิดของข้าพเจ้าหนักนะ แต่การประหารชีวิต ก็ยังเบาเกินไปสำหรับโทษข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้ากลับไปอยู่กรุงสาวัตถีกับท่านอีก แน่นอนเหลือเกิน ข้าพเจ้าต้องถูกราชบุรุษจับตัวไปลงโทษ และความเดือดร้อนก็จะตกอยู่กับท่าน ข้าพเจ้าชั่ว ก็ขอก้มหน้าเดินไปตามทางชั่วต่อไป
แต่พ่อขอรับรอง เจ้าจะไม่มีโทษผิดอะไรทั้งนั้น
ข้าพเจ้าทำผิด และจะไม่รับโทษผิดได้ยังไง
ได้สิพ่อทำได้
ทำยังไง
พ่อจะทูลขอพระราชทานอภัยโทษจากพระเจ้าปัสเสที่โกศล ไม่ให้เจ้าได้รับโทษทันใดๆทั้งสิ้นเชื่อพ่อเถอะ พ่อทำได้นะเรวัตะ
อย่าเลย ท่านอย่าทำอย่างนั้นเลยมันเป็นการไม่ดี รู้ถึงหูคนอื่นจะตำหนิท่านได้ว่าช่วยเหลือคนทำผิด
เจ้าอยากเป็นโจรอย่างนี้ตลอดไปนะ
ใจจริงแล้วข้าพเจ้าไม่อยากเป็นโจร อยากจะละทิ้งไปซะให้ไกล
แล้วทำไมเจ้าไม่ยอมทำตามที่พ่อบอกล่ะ
นั่นเป็นเพราะข้าพเจ้ารักท่านมาก ไม่อยากให้ท่านต้องเสียชื่อเพราะข้าพเจ้า
แต่พ่อยอม
ส่วนข้าพเจ้ายอมไม่ได้
เทวตา เห็นที่จะต้องขอขัดจังหวะหน่อยละ
มีอะไรเหรอท่านโกลิ
มีคำสั่งของหัวหน้าเป็นการกล่าวโทษเธอ
หัวหน้ากล่าวโทษอะไรข้าพเจ้า
บอกว่าการกระทำของเธอที่แล้วมานั้นเป็นการกระทำที่ผิดอย่างมาก
แต่หัวหน้าก็บอกยกโทษให้แล้ว
นั่นก็ถูก แต่หัวหน้ากับลูกน้องสำคัญ ได้ปรึกษากันเมื่อกี้นี้ ซึ่งฉันก็อยู่ในที่ประชุมนั้นด้วย ได้มีการลงความเห็นของส่วนข้างมากว่าที่เธอทำไปแล้วนั้นผิด
เมื่อผิดแล้วจะทำยังไง
เขาให้เธอแก้ตัว
แก้ตัวอะไร
เธอจะต้องหาคนอื่นมาแทนให้ได้ เพื่อเชือดคอแก้บนเจ้าแม่กาลี ถ้าหากหามาแทนไม่ได้ในวันพรุ่งนี้เย็นเธอก็จะต้อง
ต้องอะไร
ถูกเชือดคอ
แสงเงินแสงทองพวยพุ่งขึ้นสู่ขอบฟ้า บอกให้รู้ว่าวันใหม่กำลังย่างเข้ามา ฝูงสัตว์ป่าขนาดเล็ก ต่างส่งเสียงร้องระงมไป เหมือนจะประกาศเตือนให้กันและกันเตรียมออกหากิน ธรรมชาติของป่าใหญ่ กำลังเต็มไปด้วยความตื่น มีความสดชื่น แต่ว่า หัวใจของสุมัง กลับห่อเหี่ยวเป็นทุกข์อ่อนเพลียทั้งกายและใจ เป็นเพราะนอนไม่หลับตลอดคืน
นั่นเสียงดูเบาเรา ทำให้คิดถึงบ้าน คิดถึงลูกเมียที่อยู่ทางกรุงสาวัตถี ถ้าเขาเหล่านั้นรู้ว่า เราถูกปล้น และถูกจับมาขังไว้ในป่า เขาเหล่านั้นจะรู้สึกยังไง เสียงชะนีร้องโหยหวน ทำให้คิดถึงชัยเสนลูกชายคนเดียว ตั้งแต่ถูกโจรปล้นคืนนั้นแล้ว ก็ไม่ได้พบหน้ากันอีกเลย จะเป็นตายร้ายดีประการใดก็ไม่รู้
นั่นเจ้าเตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วเหรอเรวัตะ
ถูกแล้วท่านโกลิต วันนี้เป็นวันสำคัญกับชีวิตข้าพเจ้ายังไงท่านก็รู้
ใช่ หัวหน้าได้ทัณฑ์บนแก่เจ้าไว้ ในวันนี้จะต้องจับคนมาให้ได้คนหนึ่งเพื่อมาเชือดคอบูชายัญแก่เจ้าแม่กาลี ถ้าหาไม่ได้
ท่านคหบดีจะต้องถูกจับเชือดคอ ข้าพเจ้าจะยอมให้เกิดอย่างนั้นไม่ได้
ถ้าเจ้าไม่ยอมให้คฤหบดีถูกเชือดคอ เจ้าก็ต้องถูกเชือดคอซะเอง อย่างไหนล่ะที่เจ้าคิดว่าเหมาะสม
ข้าพเจ้าถูกเชือดคอนั่นนะเป็นการเหมาะสมแล้ว
นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ ไป เจ้ารีบออกไปหาเหยื่อเถอะ เชื่อว่าจะต้องมีเหยื่อมาแทนสักคนหรอก รีบไปเถอะ และกลับมาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ไม่อย่างนั้นคฤหบดีจะต้องถูกเชือดคอ
ข้าพเจ้าไป
โชคดีนะเรวัตะ
ขึ้นมานั่งคอยอยู่บนต้นไม้ริมทาง เพื่อมองเห็นคนเดินทางแต่ไกล แต่นี่คอยตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ไม่เห็นมีใครผ่านมาสักคน พระอาทิตย์เริ่มบ่ายคล้อยลงไปตามลำดับ ก็ยังไม่มีใครผ่านมาเลย ชักกระวนกระวายใจซะแล้วสิเรา ถ้าไม่ได้คนไปแทน เราจะต้องกลับไปให้พวกโจรมันเชือดคอบูชาเจ้าแม่กาลี มันน่าสยดสยอง น่ากลัวจริงๆหรือว่าจะหนีเอาตัวรอด ตอนนี้ก็หนีไปได้อย่างสบายทีเดียว แต่ว่า ถ้าทำอย่างนั้น ท่านข้าบดีผู้มีพระคุณซึ่งอยู่ในมือพวกมัน จะต้องถูกจับเชือดคอ ไม่ได้ จะทรยศต่อผู้มีพระคุณอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาด เมื่อหาใครไม่ได้ ก็จะกลับไปตายแทนท่าน พระอาทิตย์จวนจะลับยอดไม้แล้ว ความหวังว่าจะพบใครสักคนหนึ่งเหือดแห้งหายไป เห็นทีจะต้องตายแน่ๆวันนี้ โอ้ นั่นคน กำลังเดินดุ่มๆมาตามทางคนเดียว โอ้รอดตายแล้ว พบเหยื่อที่จะไปให้เชือดคอแล้ว เอาล่ะค่อยๆลงจากต้นไม้ ไปยืนแอบคอยอยู่ข้างล่าง เดินมาถึงจะจับตัวไปเลย นึกว่าจะหมดหวังซะแล้วสิ กลับโชคดียังไม่คาดคิด เอาตอนวินาทีสุดท้ายซะด้วย เดี๋ยวก่อน ท่านผู้เดินทาง
ข้าพเจ้าหยุดแล้ว
ดูท่าทางจะไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ ศีรษะโล้น ห่มผ้าย้อมน้ำฝาดสีดำคล้ำ สะพายบาตร ลักษณะบอกว่าเป็นนักบวชในศาสนาใดศาสนาหนึ่ง
มีอะไรที่บอกให้หยุด
ท่านจะไปไหนอ่ะ
ข้าพเจ้าจะไปกรุงสาวัตถี
ท่านเดินทางมาในป่าคนเดียวไม่กลัวเลย
ข้าพเจ้าจะต้องกลัวอะไร
ก็กลัวไอ้นี่ไง
ดาบ
คมกริบใช่นะ
ข้าพเจ้าไม่กลัว
แปลกมาก ท่านเราจะกล้าหาญเกินไปซะแล้ว อย่าพูดโอหังนักเลยนะ ดาบข้าพเจ้าไม่เคยปราณีใครนะ ถ้าท่านตาย ลูกเมียท่านจะลำบาก
ข้าพเจ้าเป็นอนาคาริก ไม่มีบ้าน ไม่มีเรือน ไม่มีลูก ไม่มีเมีย เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่มีอะไรเป็นห่วง แม้แต่ชีวิตข้าพเจ้าก็ไม่ห่วง ถ้าท่านต้องการจะฆ่าข้าพเจ้า ท่านก็ลงมือฆ่าได้เลย
ไม่ต้องท้าทายแล้วนะสมณะ ท่านจะต้องตายในเย็นวันนี้อย่างแน่นอน ข้าพเจ้าไม่มีเวลาคุยกับท่านมากนะ ไปกับข้าพเจ้าด้วยดีเดี๋ยวนี้ไป
มืดแล้ว เรวตายังไม่มาเลย เลยกำหนดแล้วนะหัวหน้า
ใช่ เลยกำหนดที่ให้ไว้แล้ว
แล้วจะทำยังไงหัวหน้า
แล้วเจ้าคิดว่าควรจะทำยังไงล่ะ
ความเข้าใจของข้าพเจ้า เจ้าเรวัตตาคงจะหลบหนีไปแล้ว ใครจะอยู่รอรับความตายให้โง่จริงไหมหัวหน้า
ที่เจ้าพูดมาก็ไม่ผิด เมื่อเจ้าเรวตามันหนีไปแล้ว บอกมาสิว่าควรจะทำยังไงต่อไป
ก็เอาเจ้าพ่อค้าคนนั้นไง มาเชือดคอบูชายันซะสิ
ใช่ ควรจะเป็นอย่างนั้น ไปเอาไอ้พ่อค้าคนนั้นมา
เดี๋ยวก่อนหัวหน้า
มีอะไรอีกเหรอโพลิส
ข้าพเจ้าว่าอย่าเพิ่งทำอะไรพ่อค้าคนนั้น ควรจะรอดูอีกสักพักหนึ่ง เรวตะอาจจะกำลังเดินทางมาแล้วก็ได้ <laughs> ยังจะหลงว่ามันจะกลับมาอีกเลย ป่านนี้มันหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเรวตะหนีไปแล้ว
ถ้าไม่หนี ทำไมป่านนี้มันยังไม่มา
การหาเหยื่อสักคนไม่ได้ของง่ายหรอกนะ
แต่ก็คิดว่าไม่ยากจนเกินไป ยังไงถ้าคิดจะกลับป่านนี้ก็คงต้องกลับมาแล้ว แต่นี่มืดแล้วนะ เลยเวลาไปนานแล้ว เชื่อเถอะ เจ้าเรวัตตะนี่ต้องหนีไปแล้วแน่ๆเลย
ข้าพเจ้าเรวัตตากลับมาแล้วนะ
เรวัตตะ เรวัตตะเจ้ากลับมาทันเวลาพอดี ไง เจ้าบอกว่าเรวัตตะหนีไปแล้วไงล่ะแล้วนี่ใครเมื่อเรวัตตะมาข้าพเจ้าก็ดีใจและขออภัยด้วย
เรวตะ เจ้าได้เฉลยมาหรือเปล่า
ข้าพเจ้าได้เฉลยมาแล้วนะ
เอาไม้ดูใกล้ๆเห็นหน้าชัดๆหน่อยสิ
เอาเข้าไปใกล้ๆ หัวหน้า นี่คือเฉลย ที่จะทำการบูชายัน
เฉลยคนใหม่ของเจ้าดูเหมือนไม่ใช่คนธรรมดาสามัญนี่